สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำนะครับ ปัญหาคนทำงาน เอช อาร์ คลิปนี้ขอแชร์เกี่ยวกับการพัฒนาองค์กรกับพนักงานเก่า พนักงานที่อยู่นาน ปัญหานี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งของการทำงานของคนทำงาน เอช อาร์ ซึ่งเป็นปัญหาที่บริษัทที่กำลังจะพัฒนาบริษัทนะครับ หรือที่กำลังจะพัฒนาองค์กรให้เดินต่อไปข้างหน้านะครับ บางองค์กรนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาทำงานควบคู่กับคนในองค์กร ปัญหาก็มักจะมีที่ว่าพนักงานเก่าที่ทำงานมานาน มักจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆไม่เป็น อาทิเช่น การสื่อสารผ่านทางไลน์ WhatsApp Skype การติดตามงานผ่าน ClickUp หรืออื่นๆ เป็นต้น ซึ่งพนักงานกลุ่มนี้นะครับ จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือใหม่ๆ ไม่ค่อยเป็น จะใช้เครื่องมือเครื่องไม้ใหม่ๆ ไม่เป็นเลย จึงทำให้องค์กรเดินหน้าต่อไปค่อนข้างยาก พัฒนาช้า บางองค์กรก็ใช้วิธีการสอนงาน ก็ยังทำงานไม่เป็น ยังทำไม่ได้ เป็นปัญหาใหญ่กับพนักงานเก่าแก่ บางองค์กรพนักงานเก่าแก่อ่านหนังสือไม่เป็น หากเป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องพูดถึงเลย คอมพิวเตอร์ก็ทำไม่เป็น พิมพ์ก็ไม่เป็น คีย์ข้อมูลก็ไม่เป็น Excel ก็ไม่เป็น ซึ่งบริษัทนะฮะก็ได้ใช้การสอนงานทุกวิถีทาง สอนอย่างไรก็ไม่เข้าใจนะครับ เอช อาร์ หลายๆองค์กร หลายๆบริษัท ก็น่าจะเคยเจอปัญหาแบบนี้นะฮะ จริงๆแล้วคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความจงรักภักดีต่อองค์กร ต่อบริษัท ถือว่าเป็นคนที่ดีด้วยซ้ำ แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน องค์กรหลายๆองค์กรจะต้องมีการพัฒนา จะต้องนะครับนำเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามาพัฒนา ไม่งั้นองค์กรจะแข่งขันไม่ได้ องค์กรจะอยู่รอดต่อไปไม่ได้ องค์กรจึงจำเป็นจะต้องมีการบริหารจัดการกับคนกลุ่มนี้ คนเหล่านี้ไม่งั้นองค์กรอยู่ไม่รอดแน่นอน หรือแข่งขันไม่ได้ แล้วทีนี้ เอช อาร์ จะช่วยองค์กรบริษัทนะครับ หรือเป็น เอช อาร์ ที่ให้คำปรึกษาองค์กรกับบริษัทที่เจอปัญหาแบบนี้ได้อย่างไร ถามว่าเป็นหน้าที่เกี่ยวข้องกับ เอช อาร์ ด้วยหรือ ต้องตอบว่าเกี่ยวในฐานะ เอช อาร์ เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัท หรือเป็น เอช อาร์ บี พี นั่นเอง ซึ่งปัญหาเหล่านี้จะต้องค่อยๆทำและจะทำอย่างละมุนละมุม ละมุนละไม แนวทางเป็นอย่างไร หนึ่ง ต้องออกแบบสำรวจนะครับให้กับพนักงานเก่า ที่มีอายุอีกไม่เกิน ห้า ปีที่จะครบอายุเกษียณ เช่นสำรวจโครงการเกษียณก่อนกำหนด พนักงานกลุ่มนี้เห็นว่าอย่างไร อย่างน้อยก็จะถือว่าพนักงานกลุ่มนี้มีส่วนร่วม หรือเป็นการสื่อสารว่าทางบริษัทจะมีแนวนโยบายประเภทนี้ สอง นะครับ หรือทำเป็นนโยบายโครงการเกษียณก่อนอายุก่อนอายุงานก่อนครบกำหนด ซึ่งก็จะได้เป็นข้อมูลในการวางแผน ในอนาคต สาม กำหนดพนักงานแต่ละกลุ่ม ที่คิดว่าไม่มีทักษะให้เกษียณครบกำหนดจ่ายเงินชดเชยตามกฎหมาย และค่อยทยอยพนักงานกลุ่มอื่น สี่ กำหนดพนักงานไม่สามารถใช้เทคโนโลยีใหม่ๆได้ ให้เลิกจ้าง จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย ห้า หากมีพนักงานต่อสัญญาอายุเกษียณปีต่อปี ให้ยกเลิกสัญญาจ้างปีต่อปีสำหรับพนักงานเกษียณทั้งหมด และแจ้งให้พนักงานทราบล่วงหน้า หรือจะใช้วิธีอื่นๆที่องค์กรบริษัทคิดว่าเหมาะสม ซึ่งการปรับเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กร การเปลี่ยนองค์กร การพัฒนาองค์กร จำเป็นจะต้องทำในปัจจุบัน และเพื่อให้องค์กรอยู่รอดแข่งขันได้ หากองค์กรบริษัทไหน ไม่คิดเรื่องนี้ องค์กรของท่านก็จะเหมือนเต่า มุมมองนี้ เอช อาร์ ต้องนำเสนอให้กับองค์กรให้กับผู้บริหาร ให้กับ owner อย่างน้อย เอช อาร์ ก็มีหน้าที่นำเสนอหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรตามหน้าที่แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนทำงาน เอช อาร์ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ